สื่อของรัฐบาลจีนรายงานค่ะว่าหมู่บินทิ้งระเบิดแบบ เอช หก เค ของจีนขึ้นบินใกล้กับไต้หวันโดยเปิดเผยว่านี่คือแผนการซ้อมรบแบบเผชิญหน้าก็เป็นที่จับตานะคะเพราะว่าการซ้อมรบครั้งนี้ที่จีนกล่าวอ้างเกิดขึ้นไม่กี่วันก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางเยือนเกาหลีใต้และพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน จากรายงานของสถานีโทรทัศน์ช่องข่าวทหารของรัฐบาลจีนเขาบอกว่าหน่วยบัญชาการภาคพื้นตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนได้ปฏิบัติการฝึกซ้อมเพื่อทดสอบขีดความสามารถในพื้นที่ดังกล่าวอย่างเช่นการสกัดกั้นทางอากาศและการโจมตีทางอากาศที่มีความแม่นยำสูง โดยเครื่องบินทิ้งระเบิด เอช หก เค ได้ขึ้นบินบริเวณใกล้กับน่านฟ้าและน่านน้ำของไต้หวันแต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าเกิดขึ้นพื้นที่ไหนซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดดังกล่าวถือว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์และสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมของจีนไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นเดียวกับ กระทรวงกลาโหมของไต้หวันก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือว่าให้ข้อมูลการขึ้นบินของเครื่องบินทิ้งระเบิดของจีนค่ะ เครื่องบินทิ้งระเบิดของจีน ขึ้นบินในจุดนี้นะคะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่ทรัมป์จะเดินทางเยือนเกาหลีใต้เพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกในช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วก็อย่างที่บอกก็คือจะได้พบกับผู้นำของจีนคุยกันเรื่องสงครามการค้าด้วยขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอย่างมาโก รูบิโอบอกว่าไต้หวันไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับการหารือระหว่างสองผู้นำมหาอำนาจแต่อย่างใดเพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้แทนการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยเขาตกลงกันได้ในกรอบความร่วมมือเบื้องต้นซึ่งก็คาดว่าจะสามารถ ระงับสงครามการค้าระหว่างสองชาติยักษ์ใหญ่ของโลกได้ค่ะ